เกมอะไรกันครับเนี่ย โอ้ my god นี่เราต้องเล่นเกมนี้จริงๆใช่ไหม อืม โอ้โห เอออยู่กับในเกม I Price and Bar Ice Cream โอ้ยไอ้โฆษณา โอเคเสร็จแล้ว ปิดไฟฟ้าดีกว่า จะได้ไม่มีตัวนี้โฆษณา ปิดไฟฟ้า ปิดไฟฟ้าดิ ปิดไฟฟ้าดิ ปิดเรียบร้อยละ ไม่เล่นเว้ย ไปกันนะครับ กำลังโหลดกรุณารอ ก็รออยู่นี่ไงจ๊ะ ข้าไปเลยแล้วกันไม่รอละ เอ เอ กูฆ่าด้วยไง เออ โอเคลงไปด้านล่างกันดีกว่า มีอะไรให้ใส่มั่งนะ โอ้ my god นี่เราต้องเล่นเกมนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เกมอะไรครับเนี่ย ได้ข่าวว่ามันเพิ่งออกมาใหม่หรอ ไม่แน่ใจเลยอัน อันนี้เปิดได้ไหมฮะเปิดได้หากุญแจก่อน กุญแจอยู่ไหนไหมครับ ผมขอเอาไปซื้อขนมนะครับ ได้จ้า แม่เรานี่ใจดีจังเลยหยิบกุญแจออกไปซื้อขนมดีกว่า จุ๊บ ใครนั่นน่ะ นั่นผีไอติมนี่นา โอ้ my god ไม่นะ มันหยุดออกไปแล้ว เราควรเอานี่ ต้องหยิบนี่หรือไง เราต้องเข้าบ้านหมาก่อนใช่ไหม เริ่ม เฮ้ย ผีไอติม ผีไอติม What? Oh my god ผีไอติม โอ้โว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 ้ ไปครับ ผีไอติมคุณไปครับ คุณไปครับ ผีไอติมผมได้ยินนะครับ ออกไปครับ ออกไปครับ ออกไปยังครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ออกไปครับ ออกไปครับ ผมกลัวนะครับ ผมกลัว ไปยังครับ เดี๋ยวผมจะหยิบปืนขึ้นมายิงคุณนะครับ ออกไปครับ มึงออกไปยังไอ้สัสกูถามเนี่ย ยังไม่ตอบอีก กูหยิบปืนมายิงมึงนี่เลย ไปไหนวะ เอาเอ ออกดีไหมไม่กล้าออกอ่ะ ทุกคนช่วยด้วยกล้าออกว่ะ ถ้าเราออกเจอหน้ามันวะรอให้มันไปก่อน เฮ้ย ทุกคนครับไอ้ผีไอติมมันอยู่ตรงนู้น นี่ไอ้ผีไอติมมันอยู่ตรงนู้นหนูต้องเก็บไอ้นี่จื้อ ผีไอติมไอ้เจ้าผีไอติมอยู่ตรงนู้นไม่นะมันเดินมาแล้วไม่นะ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 เดี๋ยวจะไม่เห็นจะไม่ โอ้ยเลยสัตว์นี่ ดูนู่นดูนู่นเห็นไหมนั่นน่ะน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหมน่ะเราต้องเก็บไอ้นี่ให้ได้ เห็นไหมน่ะ เห็นไหมเห็นไหมนั่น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  เราต้องเก็บไอ้นั่นให้ได้นะครับ อ่า เฮ้ยตกใจ นี่แน่ ผีไอติม แกจะทำอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยออกแล้วออกแล้วไปกลัวกลัวออกแล้ว ออกแล้ว ออก บ๊ายบายนะทุกคนแค่นี้แหละบ๊ายบาย